ได้ห่อหมกที่แบบ โอ้โห เพื่อนๆดูสิคะ น่ากินมาก โอ้โห เพิ่มใบมะกรูดซอยซะหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับห่อหมกปลากระพง สูตรนมสดใช้แทนกะทิด้วยนะคะ เอาใจคนที่บางทีไม่อยากทานกะทิ หรือว่าเป็นคนต่างแดนหากะทิยาก ใช้นมสดก็ได้เช่นกัน ห่อหมกสูตรนี้ทำง่ายในกระทะไม่ง้อการนึ่งเลยค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำเครื่องห่อหมกก่อนนะคะ เริ่มต้นจากพริกแกง เจ๊ปานไม่ได้ใช้น้ำกะทินะคะ ใช้นมสดแทน ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ตอกไข่ลงไปสองฟอง ใส่แป้งมันสองช้อนโต๊ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงคนอร์ น้ำตาลมะพร้าว คลุกเคล้าเครื่องปรุงให้เข้าเนื้อเข้ารสกันนะคะ เครื่องห่อหมกของเราก็ง่ายๆแบบนี้เองค่ะเพื่อนๆ แล้วเราจะใส่เห็ดลงไปนะคะ เพื่อนๆมีเห็ดอะไรก็ใส่ลงไปได้เลย เพิ่มความหอมด้วยใบโหระพา ใส่พริกแดงตามลงไปหน่อยค่ะ และก็เนื้อปลากระพง เพื่อนๆจะใส่เป็นกุ้งปลาหมึก หรือว่าอย่างอื่นก็ได้นะคะ เอาที่สะดวกเลยค่ะ เสร็จแล้วเปิดแก๊สนะคะ ใช้ไฟกลางประมาณนี้ไม่ต้องแรงมากไปทางอ่อนนะคะ ตั้งกระทะ แล้วใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ น้ำมันร้อนแล้ว เทห่อหมกปลากระพงของเราลงไปเลย โอ้โห น่ากินมาก แล้วประดับใบโหระพานะคะ เพิ่มความหอมความน่ากินมากขึ้น ใส่พริกแดง ให้ดูสวยงามค่ะ เพิ่มใบมะกรูดซอยซะหน่อยนะคะ แล้วหาฝาปิดนะคะ อบทิ้งไว้สักประมาณ สิบ นาที และไม่นานนะคะ ห่อหมกในกระทะของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห น่ากินมากๆ เราก็เอาไม้พายแซะออกมาง่ายๆเลยนะคะ โอ้โห หน้าตาดีเหมือนพิซซ่าเลยค่ะเพื่อนๆ หอมมากเลยตอนนี้ ผักชีโรยหน้าหน่อยนะคะ เจ๊ปานจะหั่นเป็นพิซซ่าเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห น่ากินมาก สุดยอดแล้ว ได้ห่อหมกที่แบบ โอ้โห เพื่อนๆดูสิคะ น่ากินมาก เอามาทานกับข้าวสวยร้อนๆ เหยาะน้ำปลาพริกหน่อย สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ มีเนื้อปลาด้วย อื้อหือ อร่อยมาก อร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ หอมมากเลย หอมเครื่องเทศ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูห่อหมกทำง่ายในกระทะ ใช้นมสดขั้นตอนแสนง่าย เจ๊ปานขอตัวเอาห่อหมกไปเสิร์ฟก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ